ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะมารีวิวการปรับความสามารถของฮีโร่ใน patch ใหม่ที่เซิร์ฟไทยกันต่อนะครับเป็น patch ใหม่ที่จะมีการอัปเดตที่เซิร์ฟไทยนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับเราก็จะพามาดูว่าแต่ละตัวนะครับมีการปรับอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือเอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf ความสามารถของ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองนะครับใน patch เก่าเวลา cooldown นะครับเริ่มต้นที่ สิบเอ็ด วิตันที่ แปด วิ patch ใหม่นะครับเริ่มต้นที่ สิบสอง วิตันที่ สิบ วิอ่ะเพิ่มมาตั้ง สอง วิเลยนะเพิ่มมาเยอะมากนะครับความพิ้วลดลงแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็ skill สองนะครับเป็น skill หากินของเอเลนดอร์นะครับในการบล็อก damage จาก skill เป้าหมายนะครับก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่าง ulti ของทูเลนน่ะ skill สองก็สามารถลบได้นะครับ patch หน้าเพิ่มมาสองวิบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นะครับเหตุผลในการ nerf นะครับเขาบอกว่านะครับตัวนี้อัตราชนะสูงถูกแบนใน rank เยอะเขาก็เลย nerf มันอ่ะ <laughs> ก็ รอกันได้นะครับวันที่สิบสี่นะครับตัวนี้ถูก nerf นะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเอมิลี่นะครับเอมิลี่นะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff ความสามารถของ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนะครับใน patch เก่าเมื่อกดใช้นะครับโดนเป้าหมายนะครับเรานะครับจะได้รับความเร็วในการโจมตีนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสามวินะครับ patch ใหม่นะครับปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสามวิอ่ะ ก็จะตีไวขึ้นนะครับโจมตีไวขึ้นนะครับเอมิลี่ส่วน cooldown skill นะครับใน patch เก่าเริ่มต้นที่สิบวิตันที่เจ็ดวิ patch ใหม่เริ่มต้นที่เก้าวิตันที่เจ็ดวิดีขึ้นนะครับต้นเกมก็ดีขึ้นนะฮะตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในการ buff เอมิลี่นะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นไอรีนะครับไอรีก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff ความสามารถของ skill สามนะครับ skill สามนะครับเวลา cooldown เก่านะครับอยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ patch ใหม่ ห้าสิบ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบวิอ่ะที่จริงนะครับไอรีผมคิดว่ามันควร buff เรื่อง passive อ่ะทำให้โจมตีแรงขึ้นนะฮะ อันนี้ buff skill ultimate นะครับเป็นการลดเวลา cooldown นะครับ ลงมา สิบวินะครับในช่วงต้นเกมประมาณนี้นะครับในการ buff ไอรีนะฮะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเทนนะครับเทนก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf ความสามารถของ skill ที่หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนะครับใน patch เก่าอ่ะเมื่อเราใช้ skill นะครับในการไถเป้าหมายนะครับแล้วก็ในช่วงสุดท้ายนะครับมันก็จะทำให้เป้าหมายลอยขึ้นแบบนี้ฮะ patch เก่านะครับมันลอยขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ patch ใหม่นะครับปรับเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ วิอ่ะ <laughs> เห็นไหมครับ อ่อนลงแล้วนะครับเทน nerf ทำไมครับ nerf เทน nerf tank อ่ะโอ้โหคิดได้ไงครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น เอนโซ นะครับ เอนโซ ก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf ความสามารถของ skill สองกับ skill สามนะครับในส่วนของ skill สองนะครับหากเป้าหมายนะครับตายขณะที่เกี่ยวด้วย skill สองอ่ะ skill สองนะครับจะถูกลดเวลา cooldown ลงนะครับ patch เก่า สี่สิบ ตันที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่นะครับ สี่สิบ ตันที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลดมาเยอะนะฮะเป็นการ nerf เอนโซนะครับ nerf เวลา cooldown ของ skill สองนะครับเมื่อเป้าหมายที่ตายขณะที่เกี่ยวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill สามนะครับ skill สามนะครับ ในส่วนของเวลา cooldown skill นะครับใน patch เก่าอ่ะ เวลา cooldown นะครับในการใช้ครั้งต่อไปนะครับ patch เก่าสองวิ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ วิอ่ะ patch ใหม่นะครับปรับเป็นสองวิทุกเลเวลเลย นี่ครับ เห็นไหมฮะ คือแบบ เหตุผลในการ nerf นะครับเขาบอกว่านะครับปัจจุบันน่ะเอนโซเป็นฮีโร่ที่มีอัตราแบนสูงมากแล้วก็อัตราชนะที่สูงนะครับเขาก็เลยจัดให้ครับ nerf เอนโซนะฮะ ปัจจุบันคนก็เล่นเยอะนะครับตัวนี้ เพราะโหดแต่ว่าปรับมาแบบนี้นะครับ nerf แบบนี้ผมว่าออก item พวกลด cooldown มาเสริมก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ cooldown ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ อืม ulti ก็ไม่มีปัญหาแล้วอ่ะ <laughs> คนก็น่าจะยังเล่นเหมือนเดิมนะเอนโซอ่ะเป็นตัวที่ติดแบนนะครับตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับในการ nerf เอนโซ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาจานะครับมาจาจะถูก rework ความสามารถนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive นะครับการโจมตีปกติของมาจาเป็นความเสียหายเวทนะครับแล้วก็ยังสามารถได้รับเกจพลังงานนะครับเกจนี้จะช่วยเพิ่มเวลาให้กับลูกสมุนของเรานะครับ ให้อยู่นานขึ้นนะฮะ แล้วก็เมื่อเรานะครับให้ skill โดนเป้าหมายเรานะครับจะเรียกนะครับในส่วนของค้างคาวออกมาช่วยโจมตีสูงสุดที่หกตัวค้างคาวนะครับแต่ละตัวจะสร้างความเสียหายเวทให้กับเป้าหมายนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เอ พี หากเป็น creep นะครับก็จะเพิ่มเป็น แปดสิบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เอ พี นะแล้วก็การโจมตีของค้างคาวนะครับยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับมาจาได้ครับ ฟื้นฟูนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ เอ พี ครับดูฮะ ดูนะครับ นี่ครับค้างคาวก็จะโจมตีเป้าหมายแบบอัตโนมัตินะครับ และยังสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับมาจาได้ ดูนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอช พี มาจาก็จะค่อยๆเด้งขึ้นมาครับ เราสามารถนะครับออกไอเทมนะครับอย่าง Real Blessing นะครับหรือ Web Empire มาช่วยเพิ่มการฟื้นฟูได้ครับนี่ฮะ นี่เลย ค้างคาวนะครับก็จะฟื้นฟูแรงขึ้นนะครับ ดูนะ นี่ฮะ นี่เลยครับ แล้วก็การโจมตีนะครับของค้างคาวนะครับหรือมาจาจะช่วยเพิ่มนะครับในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่สามสิบหน่วยแล้วก็ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของความสามารถของสกิล passive นะครับแล้วก็สกิลที่หนึ่งนะครับสกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้นะครับเรานะครับจะสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมายนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตันที่สามร้อยห้าสิบบวก ศูนย์จุดสามศูนย์ เอ พี นะฮะ และเมื่อกดซ้ำนะครับก็จะสร้างความเสียหายเวทอีกรอบนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะ แล้วก็สกิลหนึ่งนะครับสกิลนี้ teleport ได้ไกลมากเลยครับเนี่ย เวลาก็นานมากในการ teleport บอกเลยว่าพลิ้วมากตัวนี้นี่ครับ
可以影响我的决定。
เราก็ศัตรูได้ดีเลยฮะ ประมาณนี้นะครับสกิลหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของความสามารถของสกิลสองนะครับสกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้เรานะครับจะเชื่อมต่อกับศัตรูนะครับนานสี่วิทุกๆ ศูนย์จุดสองห้า วิจะสร้างความเสียหายเวทนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าบวก ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เอ พี แล้วก็ลดความเร็วเป้าหมายนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและยังสามารถขโมยพลังโจมตีได้นะครับทั้งเวทแล้วก็กายภาพนะครับกายภาพนะครับก็อยู่ที่ สิบถึงสามสิบ หน่วยขโมยเวทก็อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้า หน่วยอ่ะ ดีมากนะฮะแล้วก็ทำให้การโจมตีปกติสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบถึงแปดสิบ หน่วยบวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี บวก สองจุดศูนย์ เอ พี cooldown เก้า วิครับ แล้วก็สกิลสองนะครับยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับมาจาได้ครับนี่ ประมาณนี้นะครับสกิลสอง แล้วก็ในส่วนของสกิลสามนะครับสกิลนี้นะครับเมื่อเรากดใช้นะครับเราจะวิ่งไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เป็นอมตะ แล้วก็ต้านสถานะได้ครับนี่เลย ส่วนความเสียหายเวทนะครับ patch เก่า สามร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ เอ พี patch ใหม่เพิ่มมาเป็น สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ พี นะครับ แต่ว่าในส่วนของความสามารถในการใบ้เป้าหมายจะถูกเอาออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ buff มาจาบอกเลยว่าตัวนี้โหดมากนะครับติด meta นะฮะสามารถ off ได้เลนกลางได้ฟาร์มได้ครับ นะครับประมาณนี้นะครับในการมารีวิวการปรับความสามารถของฮีโร่ในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ